นี่แหละค่ะนะคะยามใดที่เรารู้สึกว่าเดินคนเดียวนะคะถ้าหากมีเพื่อนเดินร่วมทางด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกไม่เหงานะคะไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นสามีภรรยาเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะเรามีเราค่ะงานของคุณแหวนทิติมาสุดสุนทรนะคะเพลงที่ป้าเริงไข่ไข่ค่ะป้าเริงบอกเหงาจังนะคะ คุณผู้ฟังแนะนำเลยใครที่ อยากที่จะมาวัดจันทร์นิรมิตนะ มาไหว้พระหลวงพ่อเทพโลหลายคนบอกเอ๊ะหลวงพ่อเทพโลอยู่ที่ไหนอยู่กลางทุ่งค่ะแต่กลางทุ่งนานะคะ วัดจันทร์นิรมิตสาวครักก็เพิ่งรู้จักที่ได้มาทางบ้านของคุณอาโชคชัยทองศักดิ์นี่แหละนะคะเมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่าวัด จันทร์นิรมิตอยู่ตรงไหนยังไงนะคะมีโอกาสได้มาพบปะ เจอนะคะ พระองค์ท่านนะคะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ สาวครัก อยู่ ทำรายการที่สถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอนี่เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทางคุณอาโชคชัยแล้วก็ทางพี่ดีเจปลายเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ จาก ที่เดิมเนี่ยย้ายมาอยู่ที่บ้านในกี่ปีแล้วนะคะ แต่เท่าที่สาวครัก ได้มาสัมผัสนะคะกับหลวงพ่อเทพโลนะคะเนื่องจากเวลามีเรื่องไม่สบายใจบอกตามตรงสาวครักเข้าวัดนะคะ จะทุกข์จะสุขเนี่ยจะชอบเข้าวัดนะคะแล้วก็วัดจันทร์นิรมิตนี่ก็เป็นวัด อีกวัดหนึ่งที่สาวครักเวลามีความทุกข์ใจหรือว่ามีความเหงา อะไรอย่างเงี้ยจะไปนั่งนะไปนั่งหน้าองค์พระแล้วตรงนั้นจะมีต้นไม้นะคะคุณผู้ฟังต้นไม้ ร่มเย็นทีเดียวนะสาวครักเมื่อก่อนไปประจำตรงนั้นบ่อยมากๆเลยนะคะเนื่องจาก โอ้ยมีเรื่องเยอะเนี่ยป่าบล็อกเนี่ยป่าบล็อกกับหัวอกเดียวกันเลยตอนนั้นมีปัญหา ชีวิตเยอะนะโน่นนี่นั่นนะคะเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมด ก็ไปไหว้พระนะคะเรามาจัดรายการที่นี่ตอนนั้นช่วง ตี 4ได้มั้งนะอะไรยังไงอย่างนั้นนะคะช่วง เช้ามืดแหละนะคะพอออกจากรายการก็จะเช้าใช่ไหมสามครั้งก็ไปไหว้พระที่วัดจันทร์นิรมิตนี่แหละก่อนกลับบ้านนะคะ แล้วก็จะมี มันสบายใจอะคุณผู้ฟังนะสถานที่ก็กว้างขวางนะคะแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งคือสาวครักก็อธิษฐานนะขอพระองค์ท่านนะคะว่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นได้ค่ะคุณผู้ฟังนะคะ เห็นมีคนเข้ามา ถวายเป็นจุด ประทัดนะคะประทัดนี่โอ้ ที่สาวรักนั่งเนี่ยทุกวันก็ว่าได้จุดประทัดปัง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  บางทีก็มีน้ำมันบ้างนะน้ำมันนี่แหละน้ำมัน แล้วก็มีดอกดาวเรืองนะบอกว่าท่านชอบประทัดนี่บ่อยจังเลยนะคะ ทุกครั้งที่มีมาจุดประทัดสาวรักอ้าวอนุโมทนาสาธุแสดงว่าสมใจแล้วนะเราก็อนุโมทนากับเขาทุกครั้งทุกครั้งนี่แหละดังมากเลยนะคะ ก็นั่งอยู่นั่งอยู่เราก็อธิษฐานมั่งลองอธิษฐานสิว่าจริงคือขอท่านน่ะนะคะ สรุปจริงคุณผู้ฟังเป็นไปได้ด้วยนะคะสิ่งที่สาวองครักษ์คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปได้นะคะพอเหตุการณ์นั้นจบคือมันมีเหตุที่นั่นนี่โน่นคือแบบผูกโยงกันจนสาวองครักษ์สมหวังอะ สาวองครักษ์ก็จุดอ้าว ท่านชอบประทัดก็เอาประทัดมาเลยนะคะ เอาดอกดาวเรืองมาไปซื้อที่สวนเขาเลยนะไปซื้อสดๆเลยที่สวนเนี่ยดอกเท่าไหร่ไม่รู้ตรงนั้นนะคะแล้วก็ ตอนนั้นมี อะไรนะมีไข่เป็ดด้วยนะไข่เป็ดมา เป็นทานตรงนั้นด้วยนะแล้วก็ช่วงนั้นจำได้นะสาวองครักษ์มาเขาเรียกแก้บนใช่ไหมเขาบนกันสาวองครักษ์ก็สมใจแล้วไงนะกราบหลวงพ่อบอกโอ้ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นนะคะพอสาวองครักษ์ก็นั่งสวดมนต์อยู่คุณผู้ฟัง นั่งสวดมนต์อยู่หน้าองค์พระนั่นแหละนะคะแก้บนเสร็จก็พี่อีกคนนึงเขาก็จุดประทัดนะจุดจุดจุดสาวองครักษ์ก็ สวดมนต์เป็นนะ โมตัสสะเพราะว่าตัวอาหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่แหละ3จบแล้วก็ ท่องอิติปิโส นะบทอิติปิโสอีก9จบด้วยกันนะคะก็ตั้งนั่งสมาธินั่งหน้าองค์พระเลยก็ไหว้นะคะ เขาบอกว่าแก้บนต้องก่อนนี่ใช่ไหมก่อนเพลใช่ไหม 11 นาฬิกานะสามครั้งก็สวดมนต์พี่เขาบอกโอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยวเพลก่อนเพลก่อนเอาสามครั้งก็สวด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 พอสวดจบนะคะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกัตวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกอะไรเนี่ยบทเนี้ยนะคะจบ พอจบ9จบจริงๆจบบทจริงๆอ่ะจบจริงๆอ่ะนะคะ พอจบ9จริงๆคุณผู้ฟังนะคะ พระ ตีระฆังเลยค่ะเพลพอดีหมาเห่าหอน หมาหอนเลยคุณผู้ฟังสาวครักคนลุกสู้เลยแบบเหมือนพระองค์คือสาวครักคิดเองอ่ะเหมือนว่าองค์หลวงพ่อเทพโลเนี่ยท่านได้ให้แล้วเหมือนความรู้สึกเองอ่ะว่า พรที่เธอขอเนี่ยฉันให้แล้วนะฉันให้เธอแล้วนะคะ พอสวดจบเท่านั้นแหละคุณผู้ฟังพระตีระฆังเลยเพลพอดีนะคะหมาเห่าหอนเหมือนกับว่ายินดีด้วยนะอะไรคือเราก็จินตนาการของเราไปแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณผู้ฟังสิ่งที่คิดว่าไม่ได้มันได้อะค่ะ แต่อย่าบอกเลยนะอย่าให้สาวรักบอกว่าคืออะไรไม่ใช่เรื่องเงินทองไม่ใช่เรื่องอะไรยังไงแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้สมหวัง นะคะเป็นไปได้คุณผู้ฟังนะปัจจุบันนี้นะจากวันนั้นก็หลายปีแล้วนะคะทุกวันนี้มันยังญาติดีอยู่เลยอะสาวรักขอภาวนาให้รู้จักกับคนคนหนึ่งอะอย่างนี้ละกันซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยแล้วก็ นะตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ดีด้วยนะดีมาตลอดเลยแบบ มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้อะแต่ว่าท่านให้นะคะ แต่เรื่องอื่นสาวองครักษ์ไม่เคยนะมีคนที่สาวองครักษ์นั่งบ่อยอะ หลวงพ่อเทพโลเนี่ยนะคะนั่งบ่อยนั่งบางทีก็ถามพี่มาทำอะไรอ๋อกระเป๋าสตางค์หายมาขอหลวงพ่อให้เห็นอุ้ยกลับบ้านไปเห็นเลยจริงเหรอพี่พี่ลืมเปล่าไม่ใช่พี่ดูเสร็จแล้ว ต้มไข่ต้มอะไรมาน้องเอาไหมไข่นี่ พี่มาแก้บนนะคะให้สาวองครักษ์2ใบ สาวองครักษ์ ก็รับไว้เพราะว่าพี่ก็ให้ ก็แจกเด็กๆหมาๆที่วัดนั่นแหละนะคะ ก็รู้สึก หลายคนก็เอาพี่มาทำไม อ๋อพอดีนู่นนี่นั่นนะแล้วก็มีไหนๆจะเล่าแล้วเล่าให้ยาวเลยนะคะ มีพี่คนหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่งเนี่ยนะมีพี่คนหนึ่งหน้าตาโอ้โห แย่มากเลยอะหมดอะไรตายอยากกับชีวิตเป็นผู้หญิงคนหนึ่งสูงวัยแล้วล่ะนะคะแต่ก็ยังสาวอยู่นี่เลยอยู่ตลาดอ่างทอง แต่สาวรักไม่บอกนะเป็นเจ้าของร้านด้วยนะคะไม่บอกชื่อรวยด้วย เศรษฐีเลยล่ะนะคะ สาวรักก็เอ๊ะ ทำไมหน้าตาพี่ไม่ค่อยดีเลยเขาก็เล่าให้ฟังแบบเหมือนเขาทุกข์อ่ะไม่มีคนปรับทุกข์ให้จริงๆนะคุณผู้ฟัง ปรับทุกข์นะอย่างนี้อย่างนั้นนะเนี่ยเป็นหนี้เขานะแชร์ก็ยังไม่ได้ส่งเป็นเจ้าของร้านอยู่ที่ตลาดอ่างทองเนี่ยเจ้าของเลยนะคุณผู้ฟัง โน่นนี่นั่นลูกจ้างก็โน่นคือมีปัญหาเรื่องเงินแหละ มีปัญหาเรื่องเงินนะ แล้วพี่อยากจะฆ่าตัวตายเนี่ยทุกวันนี้พี่อยู่ห้องคนเดียวพี่นะมียาอยู่โอ้โหสาวครักอุ้ยตายแล้ว อุ้ยเขาจะฆ่าตัวตายจริงๆอ่ะคือแบบ แววตาหมดอะไรตายอยากอ่ะคุณผู้ฟัง สัมผัสได้ไหมนะสาวครักเอ้ยเอายังไง มันล่องลอยมันนะเนี่ยพี่ไปทำบุญ นะ แบบล่องลอยแล้วอ่ะคือเหมือนกับว่า 100% กับความมีสติอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาไม่ถึงอ่ะจริงๆประมาณสัก โอ้โห50จะถึงไหม50 50คือเหมือนกับว่าพร้อมจะทำอะไรก็ได้ในชีวิตน่ะ สาวรักมาขอพรหลวงพ่อไม่รู้หลวงพ่อให้สาวรักก็พูดนะพูดให้กำลังใจอะค่ะ พูดให้กำลังใจหยิบยกเอาชีวิตสาวรักมาเลยนะว่าอะไรยังไงเนี่ยพี่ยังดี พี่ต้นทุนดีกว่าหนูอีกหนูไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้หนูดิ้นรนด้วยตัวเองพ่อแม่ไม่เคยให้อะไร หนูไม่เคยหมดหวังหนูก็เคยหมดหวังหนูอยากฆ่าตัวตายอย่างพี่แต่ถ้าหนูฆ่าตัวตายหนูเป็นบาปทางพุทธศาสนาบอกว่าเป็นบาปเป็นอะไรอย่างนี้พี่อย่าเพิ่งตายเลยพี่ยังสาวยังสวยเนี่ยพี่ทำประโยชน์ให้เยอะถ้าพี่ตายแล้วลูกจ้างในร้านพี่เนี่ย เขาจะเอาเงินที่ไหนแล้วพี่ตายลูกพี่ก็จะเสียใจความจริงถ้าพี่ไม่ตายนะเงินแค่นี้เดี๋ยวพี่หาได้ เดี๋ยวมันต้องมีสิ่งดีสิเนี่ยแชร์อะไรเดี๋ยวพี่ก็ค่อยๆผ่อนไปอุ้ยต้นทุนพี่ดีจะตายพี่ก็ยังสาวยังสวยเนี่ยคนรู้จักอะไรพี่เยอะเนี่ยหนูนะถ้าพี่ตายไปนะพี่ไปผูกคอตายไปอะไรเงี้ยหนูรู้ข่าวหนูเสียใจนะอ้าวผู้หญิงคนที่คุยกับเราหน้าองค์พระนั่นตายแล้วหรอพี่ทำให้หนูเสียใจด้วยนะพี่ทำให้คนอื่นเสียใจแล้วพี่ทำร้ายตัวเองด้วย พูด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 จนเหมือนกับว่า เราอยากจะยื้อตรงนี้ไว้ให้เขารู้สึกดี สรุปเขาบอกเขารู้สึกดีแล้วก็องค์บอกว่าพี่ดีใจนะจับไม้จับมือเลยตอนนั้นหลายปีจับมือสาวครั้งบอกพี่ดีใจนะที่เจอน้อง น้องทำให้พี่มีกำลังใจมากแล้วก็ไปที่ร้านพี่ได้นะร้านพี่อยู่ตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวพี่ดูแลอะไรเงี้ยสาวเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากจะนั่นคือเขารู้สึกดีขึ้นน่ะแล้วเขาก็บอกว่าบนหลวงพ่อขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่เพื่อที่ว่าจะได้เอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้ ค่าแชร์ประมาณนั้นเขามาทวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เครียดไงเครียดจนไม่รู้จะทำยังไง สาวครักก็บอกพี่อย่านะอย่าทำอย่างนั้นนะหนูเคยคิดแบบพี่แต่หนูไม่ทำต้นทุนพี่มีตั้งเยอะคือพูดให้เหมือนกับว่ายกเขาขึ้นน่ะ ยกเขาขึ้นแล้วเรากดต่ำไม่เป็นไรนะเรากดต่ำเนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอให้เขายกขึ้นให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเอง ก็ยังบอกว่าก็บอกหลวงพ่อเทพโลบอกหลวงพ่อขออย่าให้เขาไปทำร้ายชีวิตเลยนะหนูจะรู้สึกไม่ดีมากๆเลยถ้าค่ะเขาทำร้ายชีวิต ตัวเขาเองหนูช่วยไม่ได้คำพูดของหนูเนี่ยหนูช่วยเขาได้เนี่ยหนูจะรู้สึกมีความสุขก็บอกหลวงพ่อ คือ ล่าสุดนี้ก็ไปดูเฮ้ยเขาดีขึ้นนะเขาก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นอะแววตาหมดอะไรแต่อยากมากเลยอันนี้ผู้เล่าให้ฟังอะไรฟังจบเรื่องนี้นะคะว่าหลวงพ่อเทพโลเนี่ยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพของคนที่นี่แล้วก็สามคราก็ ขอแล้วก็ได้ผลนะคะเพราะว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้เอาจบเรื่องหลวงพ่อเทพโลที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาววัดจันนิรมิตมาถึงเรื่องไข่กันบ้างนะคะไข่ป้าสำเริงก็สดใหม่ค่ะเมื่อวานนี้ต้มไปให้หมาทุ่งนาเนี่ยแม่บอกแกะแล้วมันโอ้ยไข่ใหม่อ่ะมันไม่ค่อยร่อนบอกแม่ ทางป้าสำเริงบอกว่าเขาขาย ไข่สดใหม่ตลอดไข่ไหนไม่ใหม่เนี่ยเขาพยายามผลักออกให้หมดนะคะคือ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วมันเน่ามันอะไรไม่ใช่ป้าสำเริงบอกไม่ของป้านี่สดใหม่ตลอดแล้วก็ป้าสำเริงเล่าให้ฟังนะบอกว่าหลวงพ่อเทพโล เนี่ยเมื่อก่อนนี่มีโอกาสได้คุยกับป้าสำเริงนะคะไปซื้อไข่วันนั้น ป้าสำเริงบอกว่าเนี่ยป้าเมื่อก่อนป้าก็จนนะจนมากๆเลยเห็นเขาไปทำบุญกันป้าก็มองอยากจะไปกับเขามั่งนะคะอยากจะไปกับเขามั่งไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆกับเขาไม่ได้ไปไหว้หลวงพ่อไหว้โน่นไหว้นี่อธิษฐานขอให้ได้มาอยู่แถววัดจันนิรมิตเนี่ยขอให้มีเสื้อผ้าใหม่ๆโน่นนี่นั่นสรุป เหมือนได้ผลนะคะพูดถึงหลวงพ่อถึงพระป้าสำเริงบอกเนี่ยทุกวันนี้ป้าก็อยู่ในเนี่ยทำบุญวัดจันนิรมิตเนี่ยเพราะหลวงพ่อทีเดียวป้าอธิษฐานเลยป้าขอเมื่อก่อนป้าจนในงู้นนี้แต่ก็คือป้าสำเริงเนี่ยเป็นคนซื่อนะคะแล้วก็ของมีคุณภาพนะคะไข่เป็ดของป้าสำเริงเนี่ยถ้าเป็นฟองใหญ่เนี่ย27 ลูกคุณผู้ฟัง ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าชั่งแล้วมันเท่าไหร่27 ลูกเนี่ย100 บาทนะคะใหญ่นะแต่ถ้าลูกย่อมมาหน่อย33 ฟองเนี่ย100 บาทสาวรักชอบไข่เล็กๆก็คือซื้อ33 ฟองเมื่อวานนี้ก็ต้มไปให้หมาทุ่งนา8 ฟองคลุกข้าวไปให้นะคะแล้วก็ที่เหลือก็ต้มแจก อะไรยังไงบ้างกินบ้างอะไรบ้างนะคะอ๋อแล้วก็ให้ผู้มีพระคุณที่คนรู้จักอีก15ฟองที่เหลือ3ก็นั่นแหละนะก้อนนั้นพอ ก็คือจะบอกว่ากับไข่ของป้าสำเริงเนี่ยสดจริงๆไปซื้อกันนะคะป้าสำเริงนั่งเหงาเลยนะคะเรามีเรา <laughs> ส่งไปให้แล้วกันนะป้าสำเริงนะคะ ที่นั่งขายไข่อยู่มาไหว้หลวงพ่อเทพโลเถอะนะมากันใครหลายคนบอกตรงไหนยังไงอยากให้เป็นวัดที่เป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอ่างทองด้วยนะคะมีวัดม่วงใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์นะหลายคนไปวัด ขุนอินอย่างเนี้ยนะคะวัดชโยนะวัด400ใช่ไหมแล้วก็วัดอะไรอีกล่ะวัดสังกะต่ายนี่แล้ววัดอะไรนะวัดป่าโมกใช่ไหมวัดจันทรังสีใช่ไหมแล้วมีวัดอะไรอีกอะนี่วัดจันนิรมิตนี่ไม่เป็นรองใครสาวครักการันตีเลยว่า ท่านอธิษฐานจิตท่านให้แต่ว่าจิตใจเราต้องบริสุทธิ์นะ สาวครักจิตใจบริสุทธิ์มากเลยแล้วก็บอกว่าท่านหนูไม่มีอะไรตอบแทนหนูจะขอเป็นคนดีให้มากที่สุดในชีวิตนี้แทนนะเพราะว่าขอพระนี่สาวครักไม่บนไม่อะไรเยอะให้โน่นให้นี่เยอะแยะไม่มีให้นะคะขอเป็นคนดีให้มากที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะทำได้เท่านั้นจบท่านก็คงจะสื่อถึงอ่ะท่านถึงได้ให้แบบ คนนี้มันจริงใจเว้ยเราให้มันสมหวังหน่อยมันจะได้มีกำลังใจอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เล่าสู่กันฟังอ่ะจบไปนะคะ <laughs> อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจนะไม่ใช่อะไรหรอกนะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าทำไมมัน โควิดมันระบาดเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยมันแดงเถือกไปทั้ง ประเทศเลยนะดูจากรายชื่อมันระบาดกันหมดแล้วมันเครียดมันตังก็ไม่มีนะโรคก็ระบาดกลัวก็จะกลัวตายกลัวติด ทำงานเงินก็หาไม่ได้อะไรมันเครียด เราก็เครียดเหมือนกันแต่ว่าเราจะอยู่อย่างทุกข์ใจทำไมอ่ะ อยู่อย่างมีกำลังใจเถอะค่ะยังไงก็ตายเหมือนกันนะอยู่ยังมีความสุขดีกว่าอยู่ยังมีความทุกข์นะคะ ส่งเพลงนี้ไปให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนได้สัมผัสนะคะความรู้สึกนี้กันด้วยละกันนะหลายคนอาจจะท้อจะล้าจะเหนื่อยนะคะทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ใจสู้ วันหนึ่งข้างหน้า หนทางดีๆรอเราอยู่นะคะขอแค่อดทนค่ะ